ไปขอให้สานอนอแม่ ไปขอให้ขายควายเฮานอแม่ไปซื้อแหวนใส่ก้อยสวมให้ผู้สาว ปวดเจ้าเจ้าเต็มที่น้องหัวใจคันบ่ไปขอนางยานบ่ยังเป็นคนแท้ สิบนิ้วน้อยๆกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกคือเก่านะครับมื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับไปขายควายนะครับไปขายควายช่วยแม่ นะครับแม่เฮาซื้อควายมาแล้ว ซื้อมาแล้วผัดมีงัวอยู่แล้วทั้งควายทั้งงัวอีลุงตุงนั่งขายควายออกสาวาซานนะครับ ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์เด้อนะครับสำหรับท่านที่กำลังแนมหาควายนะครับอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นข่าวดีนะครับ ขออนุญาตแบ่งปันควายนะครับคุณแม่เพิ่น อยากขายออกเพิ่นบ่มีน้ำให้มันนอนนะครับเพิ่นอยากแบ่งปันพี่น้องนะครับเพิ่นเพิ่งซื้อมายังบ่โดนนะครับ เพิ่นก็เลยสิเปิดออกไปเลยนะครับสี่แม่ไอ้สี่สามแม่หนึ่งผู้ นะแม่เนาะ
แม่น
ครับมื้อนี้อยู่กับคุณแม่ยังก็ครับ
คุณแม่สอน
คุณแม่สอน บ้านยังก็ครับ
บ้านหนองขาม
บ้านหนองขาม
ตำบลโนนหนูน
ตำบลนนนูน วารินชำราบอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้คุณแม่ต้องการ แบ่งปันควายเลยเนาะเอาสี่โตรวดเลย เบิดเลยบ่แม่
เบิดเลย
บ่จงบ่
บ่
บ่ถือใจจงไว้จักโตแน่บ่
<laughs> ขายยกคอกไปโลดละ
ขายยกไปเลยนะครับเอาเสียสิพาไปส้มควายเพิ่นนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับคุณแม่เนาะ นะครับตัวเมียนะครับอายุคุณแม่หูอยู่บ่อายุเท่าไหร่
สองปีกว่าแล้ว
ตัวนี้สองปีกว่านะครับ ท้องบ่ครับคุณแม่
ท้อง
ตัวนี้สองปีกว่านะครับพร้อมท้องท้องจักเดือนเนาะคุณแม่
ท้องอ่อนๆนี่ล่ะ
ท้องอ่อนๆนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าท้องมันบ่
แม่นเขาบอกว่าท้องเพราะว่าซื้อมา
บ่ได้ตรวจบ่ครับคุณแม่
บ่ว่าทันได้ตรวจ
เพิ่นซื้อมาเขาว่าท้องเด้อนะครับพี่น้องบ่ทันได้ว่าประกันท้องนะครับเพิ่นก็บ่แน่ใจ
อืม
เอาเพิ่นว่าท้องนะครับแม่นี่นะครับ
เพราะว่าซื้อน้ำเจ้าของมันบอกว่าท้อง
เพิ่นบอกว่าท้องนะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ส่วนควายผู้หนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับตัวนี้ควายถือผู้เด้อนะครับตัวใหญ่นี่ นะครับแล้วก็มี ตัวน้อยนะครับ อายุหนาบ่ทันหลายนะแม่ ตัวน้อยนี่จักเดือนแม่กาวะ
กาบ่ถือเนาะ
ปีกาบ่ถือกนำนะครับ
แนวซื้อมาเบิดเนาะ
เพิ่นเพิ่งซื้อมานะครับเรา เพิ่นจะเปลี่ยนใจไปซื้องัวนะครับเพิ่นก็เลยอยากปล่อยออกนะครับพี่น้อง เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็แทบจะบ่เหลือกำไรละเพิ่นปล่อยออกให้พี่น้องนะครับสี่ตัวรวดเลย เด้อนะครับพี่น้องสนใจ สอบถามทักมาได้นะครับ เอาให้เบิ่งควายแม่นะครับก่อนตัวนี้เพิ่นว่าเขาจะว่ามีทองนะครับมีทอง ก็หูแน่อยู่นะครับแม่เนาะ ว่าถือว่าอันดินว่าดันนะครับ
ใช่ถึงตัวผู้ตัวเดียวก็แล้ว
อ่าดึงตัวผู้ตัวเดียวกันแล้วนะครับ นี่
กล้วยเขาจะเอาเป็นกล้วยทองนะถือมาก
เป็นควายคอกเลยแม่ไปเสื้อยกคอกมาคือกัน นะครับมื่อนี้ก็เสนอขายเบิดคอกคือกัน ซีโตนะครับก็ไล่เลี่ยกันนะครับบ่ถือว่าควายหน่อยนะครับตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ น่าจะผสมได้คือกันครับตัวนี้
กำลังคืนอันว่า
กำลังขึ้นนะครับตัวนี้กำลังเป็นสัตว์ด้วยนะครับปฏิผสมได้คือกันนะครับ ซีโตรวดนะครับคุณแม่ว่าเท่าไรก็คุณแม่ราคา
แม่ตั้งไว้สิบเจ็ดคนแล้ว
แม่ตั้งไว้สิบเจ็ดนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ ค่าขนส่งบ่ท่านในเว้าเด้อนะครับพี่น้องอยากได้มาส้มมาขนเอานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นถ้วนนะครับ แม่มันก็สิลดไทยอยู่ดอกนะครับเพิ่นอยากขายออกอยู่ เอาพี่น้องสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ <coughs> นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวเถิกนะครับตัวเถิก ตำนี้บ่มีนะครับเป็นควายไทยธรรมดา สูง ร้อยสามสิบบวก ตัวแม่ตัวนี้ก็เล่าๆร้อยสามสิบนะครับ ที่ว่ามีทอง หูนะครับบ่ดื้อบ่หยัง
ลังก็โอ้ยเอาง่าย
นี่นะครับพี่น้อง
ปกติปกติค่อยโผมันสิลือเนาะอยู่ก็ค่อยแม่เนาะมันบ่ดื้อ
สนใจอยากได้ไป อ่าสืบต่อ เลี้ยงขายลูกนะครับ โอ้งามอยู่ด้วยแม่ตัวนี้ ถือว่างามนะครับ
ท้องแท้อยู่ดอกว่าเนี่ยมันท้องมันก็หู
เออ
ค่อยท้องบ่ท้อง ร้านที่ท้องอ่อนๆเจ้าของเพิ่นบอกมา
ท้องมันบอกท้องอ่อนๆนะครับแม่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียคือกันนะครับส่วนตัวพุ่นก็เป็นตัวเมียนะครับ ทั้งเบิดสี่ตัวนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ต่อรองได้ เบอร์โทรยังก็ครับคุณแม่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์แปดเก้าสี่ตัวแล้วเจ็ดลงท้าย
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้าเก้าสี่แล้วก็
เก้าเก้าเก้า
เจ็ด
เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับเก้าสี่ตัวแล้วก็เจ็ดตัวสุดท้ายเอาขึ้นเบอร์โทรงามเถอะ
แมน เก้าสี่ตัว
โอ้นะครับ เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ คุณแม่ได้เลยนะครับโอ้ เลี้ยงนากระดาน ให้ทายเลย
ตัวนี้ที่มันงามเสมอน้ำขายมันเนาะ
อืมถือว่าบ่ได้ขี้ลายนะครับควายเพิ่นงามนะครับ เขาเขาลอมทุกตัว ตรงตามโงเฮงไปเลยเขาบ่มีงองอแง่ๆนะครับ เป็นควายงามอยู่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทท่วนต่อรองได้นะครับพร้อมง่ายทันทีนะครับ ราคาได้กันเอารถมาโหลดนะครับ เอานะครับ ขอบคุณหลายครับ คุณแม่ครับครับครับเอา
อ่ะ อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เป็นยังไงคืออยากปล่อยออกถามอีกน้อยหนึง
<laughs> พอสิปล่อยออกแม่สิเอาไปซื้องัวบอกตามตรง
คุณแม่อยากไปเลี้ยงงัวนะครับ
เพราะว่าเลี้ยงงัวแล้วต้องเอามาสายเดียวกัน
เพราะคุณแม่เพิ่นมีงัวสิบกว่าโตนะครับ พี่น้อง
มันบ่ไหวที่เราคนเดียวนะสิลบหากล้วยนะสิหางัวต้องเอามางัวแบบเดียวกันเลยเพิ่น
บาทนี้ เพิ่นมีงัวสิบกว่าโตนะครับ พี่น้องบัดนี้เพิ่นก็ไปเอาควายมา พอเอามาแล้วมันหลดบ่ไปทางเดียวกันนะครับ
คนผู้เดียว
คนผู้เดียวจักเสียวควายลงน้ำจักสิหายาให้งัวนะครับแม่เนาะ
เออขี่ย่างก้องก้องไปเอางูไว้ลงหน้าเรากลับมาหางัวมันบ่ไหวมันบ่แม่นดอกแนวนี่ว่าต้องเอางัวน้ำกันบาดนั่น
ครับ เพิ่นก็เลยสิเปลี่ยนใจนะครับ
เลยตัดสินใจสิเอากล้วยออกเอางัวดีกว่าบัดนี้
ตัดสินใจ เปิดควายปล่อยควายออกนะครับ
สิได้อยู่แนวทั้งสิได้มันงาม
ง่ายควายออกแล้วเพิ่นอยากได้งัวเข้ามานะครับ เพิ่นก็เสียดายอยู่
มันเลี้ยงง่ายน้ำเด้ก็สิได้หญ้านี่กินดี
กินดีเลี้ยงง่าย
พอกล้วยตั้งกระเจ้ามันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะมาบ้านเฮาแล้วโอ้ยหญ้าบ่อึดบัด
อื ม มาจากศรีสะเกษครับ ควายมาจากศรีสะเกษ
อำเภอห้วยทับทัน
ทางห้วยทับท่านนะครับ
เพราะว่าบ้านพ่อเพิ่นอยู่พูน
เออบ้านพ่อบ้านอยู่ทั้งพุ่นนะครับ
พอพอไปเฝ้าย่ายย่ายเป็นอัมพาต
บ่แม่นซื้อมาก็ซื้อมา แบบต้นพีน้ำนองนะครับ ราคาก็บ่ได้สูงบัดนี้แม่เพิ่นก็มาปล่อยกับ บ่ได้เอากำไรอีหยังนะครับ เพิ่นแค่อยากเอาออกไป นะครับ ออกไปเพื่อจะเอางัวเข้ามานะครับนั่นแม่เนาะ
แม่น
เอานี่คือเหตุผลเพิ่นนะครับ
ทางทางง่ายมันง่ายโพดสิได้ก็สิได้
เสียดายอยู่ แต่ว่าก็
มันเลี้ยงง่าย
อยากได้ได้งัวให้เป็นทางเดียวกัน
ผู้ใดกะทางโอ้ยจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเออก็จะขึ้นได้ห้อย
เออ เอาพี่น้องสนใจก็ถามมาเลยนะครับ คอมเมนต์มาโทรมาทั้งเบอร์แม่ก็ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวขอบคุณอาโชคดีโชค
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ